สวัสดีครับพามากินร้าน ต่อนยอนนะร้านนี้ข้าวซอยอร่อย แล้วก็ที่ผมชอบคือแกงฮังเลมากินหลายครั้งเหมือนกันครับ อยู่หน้าสนามกีฬากลางนะ ซอยสนามกีฬากลางด้านข้าง นะครับ search ก็ได้ครับร้านต่อนยอน ผมจะมากินแกงฮังเล ครับก็ มีสามชั้นกับสันคอนะ
พี่เอาน้ำเงี้ยวเจ้า
เอาเส้นขนมจีนหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวเจ้า
เจ้าเส้นขนมจีนเจ้า
ผมเอาแกงฮังเลมีสามชั้นกับสันคอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อะไรขายดีกว่ากันครับ
อืมมันทั้งสองเลยค่ะมันเป็นแบบแล้วแต่ลูกค้าชอบอะค่ะสามชั้นมันก็จะมันหน่อยติดมันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ผมเอาสามชั้นเลยครับ
ค่ะเป็นชุดข้าวเลยนะคะ
ครับผมชุดข้าวฮะ60 บาท
สองอย่างก่อนนะคะ
ครับผม
ไอติม
แล้วก็บรรยากาศในร้านประมาณนี้ครับ นี่เมื่อกี้ที่ผมคุยเนี่ยคือมีข้าวซอยเนื้อ ธรรมดา65 บาท พิเศษ80แล้วก็ข้าวซอยไก่กุกขิกนะ สีจางไปนิดนึง นี่บรรยากาศในร้านครับ ไอติมต่อนยอน วัยรุ่นก็มากันนะแต่ว่า ผมก็จะเน้นกินนี่แหละครับ ข้าวเขาเรียกว่า แกงฮังเล นะครับ ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ขายวัวมีหาย ขายควายเสียก่อน โอ้สวยงามนะเนี่ย เลี้ยงยากนะขายนี้ ดูที่ว่าเราจะให้กินนะ กินแกงฮังเลไหม มาแล้วครับแกงฮังเล จริงๆนารีเขาอยากกินมากครับวันนี้แกงฮังเลแต่เขาก็อยากกินน้ำเงี้ยวมากกว่า เขาก็เลย จะมากินแกงฮังเลกับผม นี่ขายเป็นชุดนะชุดนี้60 บาทเองนะฮะ นี่น่ากินครับ มีให้เลือกแบบสันคอหรือว่าเป็นหมูสามชั้นนะ แน่นอนครับผมชอบมันๆอยู่แล้วครับ เอาหมูสามชั้นนะครับ แหมน่ากินมาก เมื่อกี้นี้ ก่อนที่เขาจะมาเสิร์ฟแอบไปดูข้อมูลมา แกงฮังเลนะมันฮังเลเป็นภาษาพม่านะครับ ก็มันมาจากภาษาพม่าฮีนฮีนนี่แปลว่าแกงเลนี่แปลว่าเนื้อสัตว์นะฮะฮีนเลมีหน้าแกงมัน ตอนที่ผมไปเที่ยวพม่านะ เขาก็ จะมีแกงตามร้านเนี่ย เป็นแกงแบบเนี้ย มันๆเยอะแต่ก็มีเครื่องเคียงเยอะเลยฮะ ตอนนั้นที่ไปพม่านะ น่ากินนะ นี่ครับ มันๆอย่างนี้นะครับ จะกินเปล่าๆหรือกินกับข้าวดีคำแรก สะใจกินกับเปล่าๆไปก่อนเลยดีกว่านะ อร่อยมากนี่อร่อย สั่งเหมือนถ้วยมา เพิ่มถ้วยอร่อย
จะมีข้าวซอยอีกหมา
ครับ
ข้าวซอยก็มี
ข้าวผัดก็มีถ้วยเดียวพอ อร่อยจริงครับ
แล้วแต่ ไปชิมดู
อร่อยจริง สั่ง
อืม
อร่อยจริงนะ
อร่อย
นี่ครับลองคำที่สองกินกับข้าวดูนะ กินอย่างนี้สะใจโอ้ข้าวร้อนๆเลยครับ เนี่ย น่ากินมาก อร่อย ลองดู เขามีนี่เลยเหรอ อันนี้ใช้เลนธรรมดาเลยไม่ใช่เลนเบนบาย
เอาอีกไหม อีกถ้วยนะ
นะอีกถ้วยหนึ่งอะ ตามที่ผมดูอะ เขามีใส่ถั่วลิสงด้วยนะมะขามเปียก
เออ เอาฮังเลใส่
ต้องเรียกถ้วยอีกถ้วยนึงเปล่าๆถ้วยหนึ่งครับ
ถ้วย
ไม่เอาข้าวนะคะ
ครับผม
เป็นสามชั้นนะคะ
ครับ
จ้า
สั่งเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยนะ มาอร่อย เวลาที่ค่อยถ่ายจุดหนึ่งเนี่ย แล้วยืดออกไปเนี่ยมันจะเห็นหน้าชัดไหม ชัดเลย
พอดีเลย
อร่อยจริงครับ
นะบางคนเขาใส่ถั่วดินเนาะ
ตามสูตรน่ะ ใส่ถั่วดิน คือมันมีสองแบบมาเลย แบบเชียงแสนกับแบบ
โอ้โหน่ะ
พม่า นี่แบบพม่าแต่ถั่วดินเนี่ย อาจจะใส่แต่ว่ามันมีน้อยมั้ง
อืม
เนี่ยมีอยู่ อ่ะก็กิน
แต่ปกติถ้าค่อยทำเออไม่ค่อยอะไรถ้าค่อยทำเองค่อยไม่ใส่ถั่วดินนะ
เนาะ อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ชอบกิน
เขาว่าอร่อยอยู่นะ
ซอยเนื้อ
นี่ข้าวซอยเนื้อของผมมีอันนะฮะ นี่ครับ ข้าวซอยเนื้อ ช่วงที่รอ ฮังเลฮะกินข้าวซอยไปพลางๆก่อนแล้วกันนะ อร่อยมาก ข้าวซอยเนื้อนี่ครับน้ำเบี้ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเลนวายนะฮะ อะไรมันติดพลาสติกเนี่ยตะเกียบเนี่ย เวลาลูดออกจาก พลาสติกระวังฮะผมโดนเสี้ยนตำหลายทีแล้ว นี่เครื่องปรุงน้ำเงี้ยวเขาก็มีมะนาวมาให้นะเราก็มีนะบีบมาเลยครับมะนาว แล้วข้าวซอยเขาอร่อยปะนาลี อร่อยนะ นี่ครับ
ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่กับข้าวซอย
อันนี้เป็นข้าวซอยข้าวซอยนี่ใส่กะทินะฮะ แบบสูตรใส่กะทิผมชอบนะครับ แต่ว่าฮังเลอร่อยจริงครับอันนี้คือคั่นเวลาฮะ ฮังเลมันหมดแล้วเราก็รอกินนี่คั่นเวลา กินด้วยกันไหมนาลี ใครทำอะไรเรา อ๋อขนของขึ้นรถ อืม อร่อย แต่ว่าไม่ค่อย คุ้นเท่าไหร่ ไม่ เป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งนะ แต่ก็อร่อยพูดถึงอร่อยจริง ต้องรอแต่ผมเนี่ยอร่อยกว่าแกงฮังเลไปแล้ว
วันนั้นจะไปกินข้าวซอยไก่อ่ะ
อ๋อเหรอ ที่ร้านอะไรนะสมควรนะ
ใช่
วันนี้เป็นเน้นอาหารเหนือเลย อืม อร่อย เส้นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะลืม แต่ร้านใช้เส้นต่างกัน ที่จริงข้าวซอยก็คือเอาข้าวมาทำเป็นเส้น แล้วก็มาหั่นทำเป็นเส้นฮะ คือข้าวมาซอยหั่นนี่เอง ไม่ใช่ ข้าวที่อยู่ในซอยไม่ได้ เราเรียนชิม รสชาติก็
ชิมดู
อร่อยดีเนื้ออร่อย เนี่ยเอามาเนื้อ นะครับ
ค่อยลดน้ำหนักเพิ่มใส่
คือโซนที่ผมอยู่เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นโซน อะไรอะ มีชาวอิสลามอยู่เยอะฮะแล้วก็ผมอ่านมีคนมาคอมเมนต์ไว้ตอนที่ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวชงควาย เขาจะมีเลี้ยงควายนะแล้วเลี้ยงแพะอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็เลยเป็นอาหารที่แบบเน้นเนื้อ เป็นหลักฮะเนื้อกับไก่ ไปไหนล่ะนี่
อ๋อลืมไปก็มีไอติมด้วย
อืม
ไอติมอีกโอ้โห
อร่อย กินรอๆครับจริงๆผมอยากกินนี่ แต่ฮังเล ปึ๊บ
เอาไอติมเอาได้เลยนะเจ้า
นะครับ
เจ้า
น่ากินไหมครับ
ข้าวจะ รออันนี้ใช่ไหมคะ
อาจารย์จาก รอแกงฮังเลอร่อยดี อืม กินไปพร้อมกับเปรี้ยวๆอร่อยมาก เน้นเก็บเลยก็ได้
ค่ะ
อร่อยมากครับ นี่ครับ อร่อย
ก็อิ่มแล้วไปจะมีไอติมด้วย
จ้ะ
แต่
จะกินก่อนนะ
กินไอติมไม่ไหว
นี่ครับมันไอ้ตรงที่มันกรุบกรุบกรับกรับนี่มันอร่อยนะ
เส้นหมี่กรอบเลยค่ะ
ถ้าไม่หมึกกรอบมากจะดี ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่เป็น อะไรเหลืองๆเนี่ย
หมี่กรอบ
อร่อย แล้วก็กินโดนเปรี้ยวๆบ้างอะไรบ้างอร่อยครับ
ก็ฟอยถือว่าอร่อยนะหรอ
มาละพักตรงไว้ก่อน
แกง ฮังเลอร่อยมาก
อร่อยจริง ขออนุญาต ผมนี่เป็นคนชอบกินช้อนแกงนะ
ตอนนั้นได้
นี่ครับ เดินวายแล้วกันนะที่เก็บเปลี่ยนนะ นี่ครับ นี่ น่ากินไหมคลุกข้าวครับ ตักถั่วไว้ผมมั้งเนี่ย โอ้โหน่ากินครับ อ๋อมันไม่ค่อยชัด
ที่เขาดังไอติม
ป่ะ
ทุเรียน
อ๋อลืมแนะนำเลยนาลีนี่ครับนางนาลีมาด้วยกัน อันนี้ เขากินไอติม
กินทุเรียน
เอาเลยชอบกินก่อนเลย นี่เราถ่ายเลนส์วายหรือถ่ายเลนส์นั้น เลนส์ธรรมดาดี เลนส์วายก่อนมั้ง ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
มันใกล้ไปไหม
ใช่อยู่นะ
เปลี่ยนเป็นเลนส์วายดีกว่า ถ้วยเมื่อกี้นี้เป็น เลนส์ธรรมดาแล้ว นี่เขาเป็นเลนส์วายครับ กินแล้วสะใจจริงๆครับ ฮังเลมันหลายที่นะ มัน รสชาติก็ต่างไปนี่นะ
เหมือนว่า
ตามร้านเนี่ย หน้าสนามไม่ใช่หน้าตรงหอนาฬิกาเครื่องแกงฮังเลไหม หรือว่าเน้นอาหารไทยไม่รู้
อาหารเหลือ
น่ากินครับ อ่ะมีมุมขนาดนี้อ่ะ
อืม อืม
ตรงนี้ อร่อยครับ
ทำกินเองดีก้าพอ
ก็ดีเลย ทำยากปะล่ะ
ไม่ยาก
ซื้อเขากินก็ง่ายดีอร่อยชัวร์
ทำเผื่อ เด็กๆกะเพราเราด้วยไง
อืม อร่อยจริงครับ
อืม ก็จะทำให้กินขิงใส่ตัวดิน
คุ้นๆว่าเขาใส่สับปะรดนะแต่นี่ไม่มีสับปะรดนะ เออใช่สับปะรดแล้วก็ขิงถั่วดินถั่วดินก็คือถั่วลิสง แต่อันนี้เขาไม่ได้เน้นพวกนั้นเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวมื้อแลงเขาจะให้กิน
แบบ
แบ่งให้เด็กๆกะเพราด้วย
นี่น่ากินครับ อืม อร่อยครับ ไม่กินมาแล้วกลัวอ้วน เก็บไว้หน่อย ตามด้วย
เท่าไหร่ค่ะ
เป็น ข้าวซอย
ค่ะใช่ค่ะ
เนื้อนะฮะ
อืมเหรอคะพี่
โห
อ๋อ หรือว่า แก๊ปสลับคน ทำ
อืม
อ๋อ
อืม อร่อยมากครับ
เดี๋ยวพี่คะ ไม่เป็นไรพี่ฝากน้องมานะคะ
อร่อย
เจอกันก็ นะคะ
อืม
งั้นเดี๋ยว อ๋อ งั้น งั้น ได้ได้ คือ
กินอีกสักชามกำลังดี พอแล้วครับนาลีบอกว่าอยากจะทำกินเย็นนี้
ทำให้ใหม่
ก็รอกินฝีมือนาลีมั่งนะ
ได้ค่ะ
นาลีจะทำใส่สับปะรดด้วยอะไรด้วย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่เอาเงินมาเปลี่ยนเลยเดี๋ยว
ในที่สุดก็กลับมากินอีกที
พี่แกะยังเนาะแกะแล้วเนาะไม่เป็นไรค่ะพี่
อืม สุดยอดครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เอา
มีความสุขอร่อยมากเยี่ยม
ถ้าพี่
บ๊ายบาย
ทานได้ก็ทานได้
เดี๋ยวจะกินไอติมต่อครับ
อ๋อ ใหม่ พี่สั่งมาใหม่มาหนูอ่ะหนึ่งเมนูอะไรก็ได้แต่หนูจะทำไปให้พี่อะค่ะตามเมนูนั้น แล้วหนูก็จะจ่ายเงินให้
อ่า
จ่ายเงินสดให้กับ อะไรนะคะไลน์แมน